กูรักฮิปฮอปยิ่งกว่าตัวกูเอง กูเอาความคิดลงไปในบทเพลง กูรักฮิปฮอปยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด Yo Never die Hip Hop Underground สะท้อนความจริงทุกสิ่งของเรื่องราวปลดปล่อยลามแบบ flip flow บนเส้นทาง Underground Sound check กูออกมาเช็คไม่ให้มึงได้รู้ว่ากูนั้นคือใคร TK TongKing แรปไทยก็นี่แหละเด็กน้อยนี่บ้านไกล รักฮิปฮอปยิ่งกว่าตัวกูเอง กูเอาความคิดลงไปในบทเพลง กูรักฮิปฮอปยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด Yo กูมันก็แค่ไอเด็กบ้านนอกที่มีใจรักในฮิปฮอปไม่คิด stop หากโดนน็อกเหมือนนักมวยที่โดนน็อกอยู่บนสังเวียนที่มีแต่กรงล็อกกูพร้อมจะลุกขึ้นสู้และปลดล็อกให้กับตัวเองไม่เช็ค กูรักฮิปฮอปยิ่งกว่าตัวกูเอง กูเอาความคิดลงไปในบทเพลง กูรักฮิปฮอปยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งกว่าสิ่งใด <laughs> และนี่คือบทราม16 บาร์ที่กูได้เขียนมา คนบางคนแม่งฟังไม่เข้าหูไม่เข้าตาก็นี่แหละชีวิตจริงที่กูได้เปลี่ยนมา skill flow กูไม่ได้คุยโชว์โอ้อวดปากดีอย่าทำเป็นปากงอรุ่นพี่กูสอนว่าอย่าทำเป็นอวดเก่ง มึงมันนักแรปไม่ใช่นักเลง no motherfucker yeah <laughs>